สวัสดีค่ะ มาอัปเดตราคาบิตคอยน์ของวันนี้กันนะคะ ดูเหมือนว่าราคาจะแอบขึ้นกันหลายตัวเลยนะคะ ราคาต่อบาทเนาะ BTC 361,400 บาท ETH 12,620 บาท XRP 8.6 บาท LTC 1,805 บาท BCH 8,450 บาท USDT 31.11 บาท XLM 3.04 บาท OMG 161.01 บาท EVX 14.27 บาท POW 3.76 บาท DOGE 0.1026 บาท ขอบคุณข้อมูลจาก Bitkub นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ